สนุนโดย Concept Furniture
ทะเลาะกัน
Ultra High Speed Internet จาก True Online
อืมกลิ่นนี่กลิ่นนี่หืมอย่างแรงอย่างแรง
เบา
เอาเอา นี่ เดี๋ยวพอพันเสร็จเนี่ยนะก็เอาเข้าช่องฟรีซนะ
ๆอ๋อ
แล้วพอจะกินเนี่ยก็ค่อยเอามาอุ่น
ขาคนนะไม่ใช่ขาหมู
เอา
นี่นายจิกกัดฉันตลอดเลยนะ
เธอเนี่ยก็จิกใช้ฉันตลอดเหมือนกัน นี่ป่านนี้นะนะคนทั้งคอนโดอ่ะก็คงรู้มาแล้วว่าฉันไปซื้อ ผอนมอ่ะ นี่แล้วพอเธอจะอาบน้ำเนี่ยนะก็ต้องให้ฉันมาคอยพันผ้าให้อีก ให้ฉันแก้ผ้าด้วยเลยไหมล่ะ
นายกล้าลองดีกับฉันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้ยหมูอ้วนไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยว
ตายเลย
ขาเดี้ยงอยู่จะโอ้ย
ไอตีมฟ้าทำเค้กโลแคลอรี่มาฝาก
อะไรขา ไป
แกล้งกันเหมือนซีรีส์เกาหลีเลยเนอะ
เรื่องคุณหนูจิกใช้กับคุณชายจิกกัดอะดิ
จิกตีด้วยอ่ะ
ไอติมพี่เขียนการ์ดมาให้หายเร็วๆนะ
ขอบคุณค่ะ เอองั้นไอติมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เก็บ ไม้
นะ
ช่วยฉันหน่อยสิ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อรู้ครับรู้ครับรู้ครับโอเคครับ โอ้ยโอ้ย
สมน้ำหน้า
เออไอติมเป็นไงบ้างอะ
ก็แกล้งฉันเหมือนเดิมอ่ะ
ฉันหมายถึงอาการที่ข้อเท้า
อ๋อ ก็เห็นบ่นว่ายังเจ็บอยู่อ่ะแต่กินยารู้สึกก็หายนะ
อืม
แล้วเรื่องคอนเสิร์ตล่ะ
เออไม่เห็นจะพูดถึงเลยนะแต่ว่าสงสัยคงทำใจได้แล้วแหละ
เลียนแบบฉันทำไม
เอ้าผมทำก่อนคุณนั่นแหละเรียนแบบ
ใครทำก่อน
เออฉันก่อน
ฉันต่างหาก
โอ้ยนี่เถียงกันอย่างกับซีรีส์เกาหลีเลยนะ
คุณชายขี้เก๊ก
กับไอ้ตัวเล็กขี้งอน
เฮ้ย
ถ้าเธอยืนไม่ได้ เธอก็จะไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการรับฝากข้อความ กรุณาบันทึกข้อความของท่านหลังเสียงสัญญาณ
พ่อคะ อีกสองวันหนูจะประกวดรอบ final แล้วนะคะ วันนี้หนูซ้อมหนักมากเลยค่ะพ่อ พ่อช่วยอวยพรให้ไอติมหน่อยนะคะ แต่หนูทำไม่ได้ค่ะพ่อ
โอ้ยงามงาม
กิดไม้เท้าฉันอยู่ไหน
อ๋อเออนี่ขอโทษทีนะพอดีเรายืมมาไปทำอะไรนิดหน่อยอะ
ถ้าพังนะคอยดู ทำอะไรน่ะ
อ๋อนี่พระดานอาหารเช้าครับผม
จะกินได้เหรอ
ไม่ต้องพูดมากเลยครับเชิญมาทางนี้ดีกว่าครับผม มาครับเชิญครับเชิญครับอ่าค่อยๆนั่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมวางให้ครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวแท็บให้นิดนึงนะครับอ่า เดี๋ยววันนี้อยากจะให้คุณไอติมเนี่ยรีบกินนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมยามเช้ากันครับผม
เคารพธงชาติเหรอ
ซ้อมเต้น
เต้นอะไร
อ้าวพรุ่งนี้จะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วนี่เธอจะไม่ซ้อมหน่อยเหรอ
ขาฉันเป็นอย่างเงี้ยจะให้ฉันนั่งเต้นหรือไง
ยืน
ฉันทำไม่ได้
ยังไม่ได้ลองเลยเธอรู้ได้ไง
ใครว่าฉันยังไม่ได้ลอง
นี่นี่เลย เธอยังไม่ได้ลองวิธีของฉัน เราจะสู้ไปด้วยกัน
ทำอะไรของนาย
เธอจะต้องได้ขึ้นคอนเสิร์ต เพราะฉันเนี่ยจะทำให้เธอกลายเป็น Dancing Queen
เพี้ยน
ราราราอารามารามา มากากาโอลาลา เชอจูโรแมสฮะ รีบกินเลยครับผมเดี๋ยววันนี้จัดเต็ม
คนดูคงไม่อยากเห็นนักร้องขาเข้าเฝือกขึ้นไปล้มบนเวทีหรอก
ล้มก็ลุกสิ
นายไม่ได้เป็นคนประกวดนายไม่รู้หรอก
เธอก็ไม่ใช่คนดูเธอก็ไม่รู้เหมือนกันคนดูเนี่ยเขามาเชียร์เธอ เพราะเธอเป็นขวัญใจของเขาเขาแค่จะมาดูเธอแสดงบนเวทีก็เท่านั้นเองเหมือนอย่างที่พี่กวินน้ำฟ้าน้ำฝนสามรวมทั้งตัวฉันเนี่ยรอดูเธออยู่